บิว จิตรฉรีญา บุญธรรม หมู่เจ้าขา นะฮะ เพิ่นมาบอกบุญนะฮะ และที่สำคัญผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ ในนามของ CEO ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เพิ่นก็ได้ร่วมทำบุญกับเอื้อยบิวจิตรไปแล้วนะฮะ 10,000 หมู่เจ้าขา เด้อนะคะ ตามกำลังศรัทธาเด้อ สำหรับผู้ใดที่อยากเฮ็ดบุญนะฮะ ผู้ใดฟังแล้ว ผู้ใดอยากมีความอยากเฮ็ดอยากทำ อยากทำบุญร่วมเพิ่นนะฮะ กะทำได้หมู่เจ้าขา บาท 2 บาท 3 บาทก็แล้วแต่ตามกำลังศรัทธาหมู่เจ้าขา เดี๋ยวหนูสมหญิงสิเอาเลขบัญชีแปะไว้ข้างล่างให้เด้อนะคะ เลขบัญชีเอื้อยบิวจิตรเพิ่นเฮ็ดผ้าป่าสามัคคีนะฮะ เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญและพระประธานใหญ่นะหมู่เจ้าขา เนื่องด้วยที่พักสงฆ์นะฮะ บากะเทียนะ เป็นที่พักสงฆ์ตั้งขึ้นใหม่ บ่มีศาลาการเปรียญเพื่อใช้ประกอบพิธีทางศาสนานะฮะ รับรองอุบาสกอุบาสิกานะฮะ ต่างๆ เนาะ ที่มาปฏิบัติธรรม ชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาจึงได้ดำเนินการก่อสร้างมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ยังบ่แล้วเสร็จเนื่องจากขาดปัจจัยจำนวนมากนะฮะ จึงขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาการเปรียญและพระประธานใหญ่ในครั้งนี้นะฮะ พระเจ้าขา โดยมีกำหนดทอดถวายในวันที่ 6 กรกฎาคมนี้เด้อ หมู่เจ้าขา 2567 ณ ที่พักสงฆ์บะกะเทีย บ้านคำบอน ตำบลคำไหล อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นะคะ เดี๋ยวเลขบัญชีเดี๋ยวสิแปะไว้ข้างล่างให้เด้อนะหมู่เจ้าขานะคะ ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากทำนะ เพิ่นบ่ทันได้แล้วอีหลีนะฮะ เฮ็ดไปซะละนะฮะ เพื่อชาติหน้าชั้นใดสิได้มาพ้อเพิ่นอีกเนาะ สิได้มาพ้อหมอลำบิวจิตร สิได้มาฟ้อนหน้าฮ้าน สิมาพ้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทำฮ่วมเพิ่นนะนะคะ สมหญิงก็ได้คือกันนะฮะ เป็นกระบอกเสียงนะฮะ แต่เสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวสมหญิงก็สิจัดการคือกันหมู่เจ้าขานะคะ ตามกำลังศรัทธาหมู่เจ้าเอ้ยนะ หมู่เจ้านะฮะ แล้วก็ผู้ใดอยากแปะสลิปนะฮะ โอนแล้วอยากแปะสลิป ให้ไปแปะสลิปอยู่ที่ช่องเอื้อยบิวจิตรฉรีญาเด้อค่ะเด้อนะคะ